ปิ้งปุงหายไปหลายวัน เนื่องจากไปทำหน้าที่กรรมการตัดสินงาน SAT ภูเก็ตมาครับ เหนื่อยมากๆเลยผู้สมัครหลายร้อยคน เหลือเชื่อเกินความคาดหมาย หลังจากได้พักร่างฟื้นตัว ก็เพิ่งจะมีแรงออกมาได้ซ้อมการเล่นใน bowl mini ramp ตัวใหม่นะครับ mini wave ramp ตัวนี้เป็นรูปแบบของกึ่ง street กึ่ง surf จะมีระยะความกว้าง หลักการวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เราพาทีมของเราออกมาซ้อม โดยการฝึกคำว่า flow flow คืออะไร flow คือการปล่อยตัวให้แล่น ให้มีความลื่นไหล วิธีการเล่นไม่มีอะไรครับ บางครั้งเวลาเราไปต่างจังหวัดนั่นไงกำลังจะบอกว่า flow ไม่ต้อง snap ไม่ต้อง snap flow เฉยๆ flow คือการปล่อยตัวครับในการเล่นในพื้นที่ต่างๆ อย่างอิสระ ลองนับลายการเล่นครับ ลองเล่นไปเรื่อยๆดู เล่นโดยไม่ต้อง snap ประคุณเล่นไปเรื่อยๆก่อน พยายามเดินหาลาย แล้วก็ค่อยๆใช้สเก็ตนะครับ ซ้อมไปเรื่อยๆ เพื่อหาความคุ้นชิน บางครั้งเราไปต่างจังหวัดหรือไปต่างถิ่นนะครับผม ไปเจออุปกรณ์ใหม่ๆ wave ramp หรือว่าไปเจอบ่อ bowl ใหญ่ๆเงี้ยหรือเป็น quarter pipe เนี้ยครับ สิ่งแรกที่เราควรทำคือการเล่นหาลายที่เราถนัดก่อน ด้วยการเพิ่มความเร็วจากช้าไปหาเร็วนะครับ เมื่อเราเริ่มคุ้นชินแล้ว เราจึงค่อยมาจัดการฝึก snap หรือหาท่า turn ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น roundhouse bottom turn หรือท่าอื่นๆของ surf skate ต่อไปนะครับ flow นั้นมีความสำคัญมากนะครับผม นั่นหมายถึงว่าทุกครั้งที่เราเล่น มันมีความลื่นไหลมากน้อยแค่ไหน มันทำให้มันดูเนียนตามากไหม เมื่อเราบวกความ flow และบวกท่าของเราเข้าไป มันจะทำให้เราเกิดความมั่นใจในการใส่ท่าอื่นๆเข้าไปนั่นเอง เอาจริงๆ วันนี้ก็ยังไม่ค่อยพร้อมนะ เพราะว่ามันเพลียมาหลายวันไม่ได้นอน 4 วันนะคุณ คือนอนนะ แต่มันนอนน้อยนอนวันละ 3 ชั่วโมงเอง แถมวันนี้ตอนมาซ้อม เราก็เข้ามาในแบบ private นะครับผมก็มาตั้งแต่เที่ยงวันเสร็จอีกทีกลับไปก็เกือบ5โมงเย็นแล้วทำยังไงได้ ของดีมันมีเวลาจำกัดก็ต้องซ้อมกันไปอย่างเงี้ย ช่วงสัปดาห์นี้จะซ้อมมันทุกวันเลยบ่อ bowl คอนกรีตนะครับ จะมีความอันตรายอยู่นิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าไม่คุ้นชินกับความเร็วนะครับ ใส่อุปกรณ์ป้องกันสวมหมวกกันน็อกก่อนนะครับ แต่นี่มันมาแบบลุยดาดดาดลุยดุมดุมมาแล้วทำไงได้ก็ลุยกันไป นั่นแหละครับ ความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจผมเลยชอบจึงเล่นเร็วๆ เมื่อเข้าที่เข้าทางปุ๊บจึงค่อยฝึก snap ต่อนะครับ แล้วลอง cut back หรืออะไรก็ว่ากันไป และเมื่อชินมากๆเข้าค่อยใส่ aerial อย่าลืมนะครับ นี่มันคอนกรีต เนื้อเอาไปแลกกับคอนกรีตต้องระวังแน่นอน ฉะนั้นเมื่อเล่นเร็วมาก flow ไหลลื่นมากๆ ก็ต้องระวังเป็นขั้นหนึ่งสำหรับเทปต่อไปคงจะได้เริ่มเห็นการเล่น wave ramp มั่งแล้วนะครับ